สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกๆท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน วันนี้ครูนิกมีกิจกรรมเคลื่อนไหวดีๆมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ กิจกรรมของครูนิกนะคะ คือกิจกรรมโยคะท่างูนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมกันเลย ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมเดี๋ยวเรามาวอร์มร่างกายเพลงแม่งูเอ๋ยกันก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วไปวอร์มร่างกายเลยค่ะ
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทรายย้ายไปย้ายมา แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อโศกโยกไปโยกมา แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทรายย้ายไปย้ายมา แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อโศกโยกไปโยกมา โยกไปโยกมา
ก่อนเริ่มกิจกรรมเดี๋ยวเรามาเตรียมความพร้อมหายใจเข้าหายใจออกทั้งหมด 10 ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมโยคะกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเลยให้เด็กๆนอนคว่ำนะคะ วางแขนทั้งสองข้างไว้ข้างลำตัว และตั้งข้อศอกขึ้น จากนั้นหายใจเข้าลึกๆ พร้อมดันข้อศอกและลำตัวขึ้น เงยหน้าให้ได้มากที่สุด นับ 1 2 3 4 5 ทำทั้งหมด 5 ครั้งนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมโยคะท่างูวันนี้ สนุกกันไหมเอ่ย เด็กๆสามารถชวนผู้ปกครองและบุคคลภายในบ้านมาร่วมกิจกรรมกับเด็กๆได้นะคะ แล้วอย่าลืมส่งภาพถ่ายคลิปวิดีโอมาให้คุณครูและเพื่อนๆรับชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูนิกขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย